สบายดีทุกคน มื้อนี้จอกแก้วสิพามาเบิ่งฟาร์มมินิมอลมินิใจของจอกแก้ว ว่าสิมีสัตว์เลี้ยงอีหยังแหน่ ไปเบิ่งกันเลยจ้า กะมีหมูหมาเป็ดไก่กะหลายอยู่ กะพอได้แยง ยามมาแต่เวียกเมื่อยๆ กะแยงสัตว์เลี้ยงกะมีแฮง นอกจากเป็ดไก่แล้วก็ยังมีน้องอุดอีด โตอุดอีด แล้วก็บรรดาสมาชิกโตอุดอีดเนาะ ลูกๆ เพิ่น บรรดาลูกๆ มีตั้งแต่โตน่าฮักน่าฮักทั้งนั้นเลย นอกจากอุดอีด เฮาก็จะมี
มีตั้งแต่งัวเถิก ใดแม่นสิออกลูกอันนี้นะ
ฟาร์มมินิมอลมินิใจเฮาก็จะมีสัตว์เลี้ยงประมาณนี้ มื้อหน้าจอกแก้วสิพามาอัปเดตว่าจะมีหยังเพิ่มขึ้นบ่ หลังจากเลิกเวียกมาตั้งแต่ปั่นคงปั่นข้าว แล้วก็มาเบิ่งสัตว์เลี้ยง แล้วก็บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละจ้า